สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการแฮก Wi-Fi ด้วยช่องโหว่ WPS นะครับ คือก่อนอื่นเราต้องมีแอป NetHunter ก่อนนะครับ แล้วก็ kernel ที่รองรับ Wi-Fi ยู เอส บี นะครับ ก่อนอื่นให้เราเนี่ยเข้าแอป NetHunter Terminal เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำสั่ง Wi-Fi W I F I T E นะครับ โอเค คือตรงเนี้ย อันนี้ก็คือ ยู เอส บี Wi-Fi ที่ผมเสียบเข้าไปในโทรศัพท์ มันก็จะขึ้นมา โอเค เราก็กดเปิดไป มันก็จะเป็น Monitor Mode นะครับ โอเค นี่ผมขึ้นละ แล้วก็จะรู้ได้ไงว่า kernel เรามี driver ของ Wi-Fi นะครับ ก็ให้เรามากดตรงนี้ นี่ครับ คือพวกเนี้ยมันก็จะเป็น Wi-Fi kernel หมดเลย เป็นพวก driver ของมันนะครับตะกี้ผมพูดผิด ในพวกนี้นะ โอเค ตอนนี้ผมเจอ Wi-Fi ที่ผมต้องการแฮกแล้ว ก็ให้เรากด Ctrl C ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้น yes yes เนี่ยคืออะไร yes ก็คือ Wi-Fi เนี่ยมีช่องโหว่ WPS นะครับ ก็โอเคมันอยู่เลขไหนก็ให้กดเลขนั้น เช่นตัวอย่างผมก็อยู่เลขหนึ่งก็กดหนึ่งไปเนาะ โอเค เราก็รอมันนะครับ โอเค เราก็จะได้รหัสมาตรง พี เอส เค password นะครับ ก็คือนี้ ซึ่งก็คืออัน Wi-Fi ที่ผมใช้อยู่เนาะ ก็เป็นรหัสที่ใช้ได้จริง ใครชอบก็กดติดตามนะครับ คลิปหน้าอยากผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลย จบคลิปครับ